ภัยพิบัติใหญ่จากคำบอกเล่าจากพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโณ คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะแต่เกาะไม่อยู่ บันทึกจากประวัติและผลงานของพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโณ คืนหนึ่ง ภายหลังจากการฝึกสมาธิหมุนจบสิ้นลง หลวงพ่อมักจะเปิดโอกาสให้ถามคำถามต่างๆ ที่ผู้มาฝึกเกิดสงสัยขึ้น หากไม่มีคำถาม หลวงพ่อก็จะมักเล่าประสบการณ์ของท่านให้ฟังกัน คืนนั้นท่านพูดถึงการขึ้นไปเผยแพร่ธรรมะบนดอยของท่าน รวมไปถึงการประกอบพิธีสมโภชพระธาตุที่สร้างขึ้นบนดอย ซึ่งขณะที่กำลังบรรจุพระธาตุเข้าองค์เจดีย์นั้น ฟ้าที่ขมุกขมัวก็เปิดเป็นแสงสว่างจ้าส่องลงมาเป็นลำ สร้างความแปลกใจแก่คนที่อยู่ในพิธี หลวงพ่อบอกว่าท่านถึงกับขนลุก จากนั้นท่านเล่าว่าขณะที่ท่านจะแผ่เมตตานั้น ท่านไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าวิญญาณบนดอยไม่ยอมรับการแผ่เมตตานั้น เนื่องจากถึงเวลาที่พวกเขาจะได้ลงมาเกิดแล้ว ท่านได้อธิบายต่ออย่างละเอียดว่า แต่เดิมชาวเขาไม่ได้อยู่บนดอย แต่อยู่ในที่ลุ่มเป็นเจ้าแผ่นดินเดิม พระของพวกเขาจะกินเจคล้ายๆกับพระจีน แต่เมื่อพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามาสู่ประเทศไทย สมัยสุโขทัย พระของลัทธิลังกาวงศ์นั้นฉันเนื้อได้ และมีลักษณะเหมือนพระในปัจจุบัน พวกเจ้าถิ่นเดิมก็ถูกทำลายล้าง จนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนดอย นับตั้งแต่นั้น จนเหลือชาวเขาในปัจจุบัน ซึ่งบัดนี้วิญญาณที่ถูกทำลายล้างไปนั้น ได้เวลาที่จะกลับลงมาแล้ว พวกเขาจึงไม่ยอมรับการแผ่เมตตาที่ได้แผ่ไปให้ มันเป็นกรรมของพวกเขา เคยทำอย่างไรกับพวกเขาก็จะต้องโดนกลับคืนบ้าง อีกหน่อย พระทั้งหลายจะต้องถูกยึดเงินจนหมด และก็ไม่สามารถอยู่ในสภาพพระเช่นนี้ได้ เมื่อเรื่องพระหมดไป หลังจากนั้นอีกประมาณปีครึ่งก็จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3 ผู้อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับตะลึงที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้ออกมา โดยไม่มีใครถามท่านเลย และเป็นครั้งแรกที่ได้ยินกับหู ที่ท่านได้พูดถึงเรื่องอนาคต ท่านบอกว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากเล่านัก เพราะจะทำให้คนตื่นกลัวกัน แต่ที่ท่านเล่าให้ฟังก็เพื่อไม่ให้พวกเราประมาท และเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้น อยู่ในวิสัยของท่านที่จะรู้ได้ โยมก็จำเอาไว้เล่นๆก็แล้วกัน ถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นก็จะนึกได้ว่า อ๋อ หลวงพ่อเคยพูดไว้ ท่านกล่าวอย่างติดตลก ในคืนถัดมา เมื่อได้มีโอกาสซักถามกับท่านโดยตรง ท่านได้เล่าเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มีการระบุถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่คงจะขอข้ามส่วนนี้ไป เพราะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเกินไป และโดยส่วนตัวแล้ว ก็สนใจในภาพรวมที่จะเกิดขึ้นมากกว่า ถ้าเกิดสงครามโลกแล้ว เราจะทำอย่างไรดีครับ มีคนถามขึ้น ไม่ต้องกลัวหรอกโยม ท่านตอบ แต่แทนที่คำตอบของท่านจะทำให้หายกลัว กลับตะลึงหนักเข้าไปอีก เพราะท่านได้พูดต่อว่า ไม่รู้ว่าพวกเราจะได้อยู่ทันดูสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่า หลายคนอาจดีใจว่าสงครามโลกอาจจะใช้เวลาอีกนานกว่าจะเกิด ซึ่งตัวเองก็คงตายไปเสียก่อน อะไรทำนองนั้น แต่สำหรับในความคิด คนเราอาจมีสิทธิ์ตายจากภัยพิบัติอย่างอื่นได้ก่อนเกิดสงคราม ซึ่งหลังจากนั้น หลวงพ่อได้เล่าต่อไปว่า การใช้น้ำมันอย่างสิ้นเปลือง จะทำให้ธาตุต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นโลกแปรปรวน ในแกนกลางของโลก ซึ่งเอียงอยู่ประมาณ 23 องศาครึ่ง จะมีมโนธาตุมากขึ้น คือมันจะกรวงและเบาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดมันจะพลิกตัวลงอย่างกระทันหัน หลวงพ่อทำมือให้ดู ทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงแก่มนุษย์ทั้งหลาย คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะแต่เกาะไม่อยู่ คนที่จะรอดได้ ก็คือคนที่สามารถตัดจิตใจออกจากร่างกายที่เจ็บปวดได้เท่านั้น ท่านยกตัวอย่าง คนที่ถูกผ่าตัดแล้วไม่เจ็บ และท่านยังบอกว่าการทดลองนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสจะทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดเร็วยิ่งขึ้น ไม่แน่ใจว่าที่ท่านบอกว่าแกนโลกจะพลิกนั้น เป็นอย่างเดียวกับโพชิฟหรือเปล่า หลวงพ่อท่านกล่าวต่ออีกว่า ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะมากขึ้น อากาศแปรปรวน แผ่นดินไหว น้ำท่วมจะรุนแรงขึ้นตามลำดับ จากกรุงเทพมหานครถึงนครสวรรค์จะจมน้ำหมด และศูนย์กลางจะย้ายมาอยู่ที่ลำพูน สำหรับสงครามโลกครั้งที่3นั้น ท่านบอกว่าอาวุธนิวเคลียร์จะไม่น่ากลัวเท่าอาวุธแสง ซึ่งขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สหรัฐที่ได้รับรางวัลโนเบลในปีค.ศ.
1995 ได้ค้นพบอนุภาคที่เป็นต้นกำเนิดของอาวุธแสงแล้ว เพียงแต่เขายังไม่รู้ว่ามันสามารถนำมาใช้เป็นอาวุธได้เท่านั้นเอง ซึ่งอนุภาคตัวนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้แรงชนิดที่ 6 พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าแรงมี 7 ชนิด ซึ่งสามารถทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งไปได้ ด้วยอนุภาคนี้เองที่เป็นตัวเดียวกับที่หลวงพ่อเรียกว่าเส้นแสง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล ท่านยังให้ข้อสังเกตว่า 1 ปีก่อนเกิดสงครามโลก คนสามารถขึ้นไปสร้างบ้านเรือนอยู่บนอวกาศ และสามารถทำกลางคืนให้เป็นกลางวันได้ คู่สงครามที่จะเกิดในครั้งนี้ คือเอเชีย ในวงเล็บ อาจจะเป็นประเทศจีนกับยุโรป การทำลายล้างนั้นจะใช้อาวุธแสงยิงมาจากอวกาศ ไล่ยิงกันเป็นแนวไปสิ้นสุดที่พีระมิด บรรยากาศหลังจากที่หลวงพ่อพูดจบ มันเงียบอย่างบอกไม่ถูก จนหลวงพ่อต้องถามขึ้นว่า ใครอยากช่วยไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้ ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นบ้าง ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็ต้องเลิกใช้น้ำมันกันให้หมด จะทำได้ไหมล่ะ ไม่มีใครตอบท่านเลย สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง คือสัญญาณเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งพอสรุปได้ว่า ก่อนเกิดสงครามโลก1 ปีถึง1 ปีครึ่ง จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสัญญาณ คือในไทย พระจะถูกยึดเงิน ในระดับโลก จะมีการสร้างบ้านเรือนบนอวกาศ แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งมีทางเป็นไปได้ โดยตรรกะว่าเมื่อเกิดภัยธรรมชาติจะเกิดความแร้นแค้น ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งต่างๆ อันจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามขึ้นมาได้ แต่ที่สำคัญก็คือระยะเวลาเหลืออีกเท่าไร เดือนสิงหาคมใช่หรือไม่ หลวงพ่อท่านบอกว่า ระบุไม่ได้ขนาดนั้น จึงต้องถามท่านใหม่ว่า อีกประมาณ 4-5 ปีข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ ท่านตอบว่า ประมาณนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น หลังการฝึกในช่วงเช้ามืดจบลง หลวงพ่อท่านได้บอกเคล็ดลับของการฝึกสมาธิหมุน ให้แก่ผู้อบรมที่ยังเหลืออยู่ จากนั้นท่านก็ให้พรและกล่าวลากับทุกคน ต่อไปนี้เราจะประมาทไม่ได้แล้ว ความเห็นอาจารย์มรกต รัตนไตรเพชร คนจะลอยเคว้งคว้าง เพราะโลกหยุดหมุนลงชั่วขณะหนึ่ง แต่มีแรงส่ง เพราะโลกเคยหมุนด้วยความเร็ว 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ทางแก้คือ ทุกคนต้องใช้โซ่ที่แข็งแรงมาก ผูกตัวเองติดกับสิ่งที่มั่นคงที่สุด นั่นคือภูเขาไฟแกรนิต ส่วนถ้าผูกกับอาคารที่แข็งแรง หรือต้นไม้ใหญ่ จะได้หรือไม่นั้น คงต้องทำการทดสอบความแข็งแรงในการยึดเกาะของอาคาร ต้นไม้นั้นก่อน ว่ามีค่าความยึดเกาะเพียงพอ ที่จะยึดไม่ให้ลอยออกไป ในขณะที่โลกหยุดหมุนได้หรือไม่ ส่วนทางแก้อีกทางหนึ่ง คือต้องไปอยู่ใต้ดินที่แข็งแรง เพราะแม้จะลอยขึ้นมา แต่ก็ไม่หลุดออกไปนอกโลก มีความเสียหายน้อยกว่ามาก เหตุผลเรื่องคนจะลอยเคว้งคว้าง เพราะโลกหยุดหมุนนี้อาจทำให้มนุษย์ทั่วโลก วิบัติได้หลายพันล้านคน ยังไม่รวมถึงสิ่งก่อสร้างจำนวนมหาศาล และสัตว์เลี้ยง ต้นไม้ พืช และอื่นๆ และยังไม่รวมความวิบัติจากกรณีอื่นๆที่ร้ายแรง เช่น ความร้อนมหาศาลจากพายุสุริยะ แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุด ที่จะเกิดในรอบ 13,000 ปี สึนามิ ซึ่งน่าจะสูงระหว่าง 100 ถึง 1,000 เมตร เข้าทำลายผู้คนชายทะเลและมหาสมุทร ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่ง คือการที่โลกหยุดหมุน ทำให้น้ำทะเลจำนวน 1,370 ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบ 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง แม้จะลดความเร็วลงเรื่อยๆ เข้าครอบคลุมพื้นที่บนฝั่งทั้งหมด ที่มีพื้นที่มากกว่าทะเล2เท่า มหาสมุทร1ส่วน พื้นดิน2ส่วน ซึ่งเกิดมากกว่า สูงกว่า แรงกว่า เร็วกว่าสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรอย่างมหาศาล ลองคิดง่ายๆ เพียง1ชั่วโมง ภายหลังโลกหยุดหมุน และน้ำทะเลไหลเข้าพื้นดิน ในประเทศไทยเองก็จะไหลนองท่วมไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ ไปถึงเชียงใหม่ เชียงราย และแม่ฮ่องสอน ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 400 ถึง 1,000 เมตร การที่จะอพยพไปอยู่ใน3จังหวัดดังกล่าว ได้เปรียบตรงที่มีระยะทางจากมหาสมุทรไกลที่สุดในประเทศไทย คือประมาณ 800 ถึง 1,200 กิโลเมตร จากชายฝั่งทะเลที่กทม น่าจะทำให้ความเร็ว ความแรงของน้ำทะเลที่ไหลจากอ่าวไทย ลดลงอยู่ในความสูงที่ไม่เกิน 300 เมตร จากระดับน้ำทะเล ที่ 3 จังหวัดดังกล่าวตั้งอยู่ นอกจากนี้ทิวเขาบางส่วนที่จังหวัดตาก อุตรดิตถ์ ลำปาง จะช่วยต้านทานกระแสน้ำทะเล ที่บ้าคลั่งให้ลดลงได้หลายสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเชิงปริมาณ ความเร็ว ความแรง และน้ำทะเลนั้นจะไหลกลับโดยเร็ว ไปสู่ทะเลตามความสูงของชัยภูมิพื้นที่ภาคเหนือดังกล่าว ที่ได้เปรียบมากกว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย ส่วนน้ำที่มาจากการละลายของน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือนั้น มีน้อยกว่าขั้วโลกใต้มากมายหลายเท่า และนอกจากนี้น้ำจากเขื่อนจีนที่สร้างไว้เป็นร้อยๆเขื่อน ที่เมื่อแตกแล้ว แตกแน่ๆ ถ้าเกิดโลกหยุดหมุน คาดว่าปริมาณน้ำอย่างน้อย 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตร จะไหลผ่าน 3 จังหวัดดังกล่าว เพราะมีทิวภูเขาที่สูงมากกำบังอยู่ทางเหนือ ยกเว้น เชียงรายที่จะโดนบ้างเท่านั้น ส่วนทางอีสาน จะโดนน้ำจากเขื่อนจีน100เขื่อน แตก และโดนซ้ำจากน้ำแข็งจากขั้วโลกละลายอย่างแน่นอน ปริมาณน้ำ 30,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นปริมาณจากเขื่อนสามขาของจีน เพียงเขื่อนเดียว แต่ถ้าทุกเขื่อนของจีนแตก คาดว่าปริมาณน่าจะมากกว่าไม่น้อยกว่า 10 เท่า หรือ 300,000 ล้านลูกบาศก์เมตร